อ่ะกูซื้อน้ำมาให้
ขอบคุณนะ
หรือว่า ให้กูไปคณะวิศวะด้วยดีปะ
ไม่ต้อง มึงไปคณะมนุษย์เลย
กูไปด้วยได้จริงๆนะเว้ย
อยู่ห่างๆกันบ้าง เดี๋ยวคนอื่นเขาก็คิดว่ามึงอะติดกู
ก็ติดจริงๆนี่หว่า โอ้ย
เข้าเรียนให้ได้ก่อนมึงอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย มันดูเท่นะเว้ย แต่ถ้าติด เอฟ ขึ้นมา กูไม่รู้เลยนะ กูรู้ว่ามึงเก่ง แต่เข้าเรียนว่างก็ดี
เป็นห่วงกู
ไม่ได้เป็นห่วง เขาเรียกว่า พูดให้ไปพิจารณาตัวเองเว้ย
ไม่ต้องพิจารณา ก็พอจะรู้ตัวอยู่ว่าเก่ง
จ้า
เออมีน มึง เคยแอบชอบใครปะวะ
ถามทำไมวะ หรือว่า ช่วงนี้มึงกำลังแอบชอบใครหรอ บอกกูได้นะเว้ย เดี๋ยวคุณหมอคนเนี้ย จะเก็บความลับให้คนไข้เองครับ
คือกูจะถามว่า ถ้าเราแอบชอบใครอ่ะ มึงว่าเราควรบอกเขาไปดีปะ
บอกไปเลยดิ หน้าอย่างมึงอ่ะ ใครจะกล้าปฏิเสธลงวะ กูว่านะ คนที่กล้าปฏิเสธมึงอ่ะ แม่งต้องโง่มากแน่ๆเว้ย
ต้องโง่มากเลยใช่ปะ อากาศร้อนๆกินน้ำหวานก่อนนะเบื่อ
ไม่เป็นไรมึง กูซื้อมาละ มึงกินเลย นี่ติดเรียนอยู่เลยไปไม่ได้ เฮ้ย ขอบคุณมากนะ
ต้องโง่มากเลยใช่ปะ
เออ ทั้งหล่อ ทั้งรวย ทั้งนิสัยดี แถม take care เก่งอีก ใครกล้าปฏิเสธก็โง่แล้ว
กูว่าเขาคงนั้นน่ะ น่าจะโง่มากจริงๆอ่ะ
เออ รีบเก็บของกัน เพื่อนรอละ
ครับ
พี่ๆครับ มารับชมหมาน้องเดอะซีรีส์ อี พี สี่ ไปพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่เมเจอร์สุขุมวิทโรงที่ แปด จำหน่ายบัตรวันที่ สิบ สิงหาคม เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป ทาง Google Form ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ MentMentTV และ DogBro Series ทุกช่องทาง